ครับผมก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็หลังจากที่ทำการยกเครื่องขึ้นนะครับ ตอนนี้ประกอบชุดสาย สองT เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงการไล่ลมกันสักหน่อยหนึ่งเด้อนะครับไล่ลมอยู่ตรงนี้เด้อที่พูดไปในคลิปที่แล้วนะครับ เบอร์แปดครับเบอร์แปดนะครับ อ่านะครับ ทุกครั้งที่ยุ่งเกี่ยวกับปั๊ม สองT ควรไล่ลมนะครับ ก็เหมือนกับปั๊มเบรกเรานั่นแหละนะครับ นี่นะครับ มันจะมีลมออกมาก่อนนะครับ ปล่อยให้ไหลเลยนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยมาล้างกันนะครับ นี่มันยังมีฟองอากาศอยู่นะครับนี่นะครับ สังเกตดีๆนะครับเพื่อนๆนะครับ มันจะมีฟองอากาศอยู่นะครับ เอาจนหมดฟองนะครับ จนไม่มีฟองอากาศเด้อนะครับ อ่า หมดไปแล้วนะครับ ฟองอากาศหมดแล้วนะครับ ก็ล็อกได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าอะไรให้ฟังนิดนึงนะครับ ขอขันก่อนนะครับ นะครับ ให้ผมขันก่อนเด้อนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าอะไรให้ฟังนะครับ นั่นแหละนะครับอ่ะนะครับ ก็หลังจากที่ไล่ลมไปนะครับ อ่ะผมขอพูดสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ก็เมื่อกี้นะครับ อันนี้ยกเครื่องขึ้นไปแล้วนะครับ พอดีเมื่อกี้นะครับ จะถอด จะต่อสายสองทีนี่แหละ จะต่อสายนี้นะครับ เดี๋ยวบังเอิญไปทำสายหลุดนะครับ พอทำสายหลุดปั๊บก็มาดูนะครับโอ้โห ต่อมาอย่างนี้ครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ต่อมาแบบนี้เลยสายสองทีนะครับ แทนที่จะเดินสายเส้นใหม่จากถังสองที อ่าลงมาปั๊มเลยนะครับ ดันไปต่อแบบนี้นะครับเพื่อนๆ อ่ะ นะครับ ต่อแบบนี้นะครับ เรามาดูครับ ฝั่งนี้มันก็รูใหญ่อยู่ล็อกนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้มันก็รูใหญ่อยู่นะครับ อ่ะ มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ เนี่ยนะครับ รูมันตีบครับเพื่อนๆ รูมันตีบมันบีบเข้านะครับ ตรงนี้มันเล็กเหลือเกินนะครับ ใหญ่กว่ารูเข็มก้นทองนิดนึงนะครับนี่ นะครับ หัวกับท้ายต่างกันเลยนะครับ หัวกับท้ายต่างกันเลยนะครับ โอ้โห นะครับ ไอ้รถลูกติดของรถคันนี้สาเหตุของรถคันนี้น่าอยากมาจาก 2T ลงไม่ทันนะครับ เพราะว่าสายมันตีบนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ เวลาเราทำงานไปทำไปด้วย เราก็ต้องวิเคราะห์หน้างานไปด้วยนะครับ อ่าสาเหตุมันจะเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ นี่แหละครับที่ผมเจอนะครับ น่าจะเกิดจากสาเหตุนี้นะครับสำหรับรถคันนี้ที่ดังแล้วก็ ลูกเบรกนะครับ ลูกล็อกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ทีนี้สายตัวนี้ผมจะประกอบเข้าไว้อย่างนี้ก่อนติดเครื่องแล้วผมจะ อ่าผมต้องถอดจานไฟอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ผมจะประกอบติดเครื่องแล้วก็ให้น้ำมันออกมาสายนี้ก่อน เพื่อเช็คว่าน้ำมันมาชัวร์ก่อนนะครับ ผมถึงจะประกอบนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ สายน้ำมันสายนี้อย่าใส่ผิดด้านนะครับ ในตระกูลคาวาซากินะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็น จี ที โอ หรือรุ่นไหนก็ตามแต่นะครับ มันไหลได้ทางเดียวนะครับเพื่อนๆนะครับเอาลมเป่าดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับ มันเป่าลมได้ มันลมมันจะเข้าจากด้านนี้ไปออกด้านนี้ได้ แต่เป่าจากด้านนี้มาด้านนี้มันไม่ออกครับ อ่านะครับ เป่าจากนี่มานี่มันไม่ออกนะครับ ดังนั้นสายน้ำมันหรือเอ่อ ข้อต่อนี่มันต้องมีวาล์วนะครับ มีวาล์วกันกลับหนึ่งตัวนะครับ นะครับฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็อย่าใส่ผิดแล้วกันนะครับ ถ้าใส่ผิดนะครับ มันจะไม่ไปตามร่องตามรอยมันนะครับ เนี่ย นะครับ นี่นะครับ เนี่ยนะครับ มันจะมาตามร่องตามรอยของมันเองแหละนะครับ ถ้าใส่เราใส่ถูกนะครับ แต่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ อย่าใส่ผิดแล้วกันนะครับ นี่นะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ยาวแล้วนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับ การใส่สาย 2T การไล่ลมปั๊ม 2T นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมเด้อนะครับ คลิปต่อไปเราอย่าไปพูดถึงเลยประกอบเสื้อสูบนะครับ ยังไม่ได้ไปเอามาเลยนะครับ เสื้อสูบ นะครับ ไม่รู้จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ เสื้อสูบ นะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องอาจารย์ช่างทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมเด้อ